สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ในเกมนี้นะคะ เราก็จะมารักษาต่อมทอมซินนะคะอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องทำไม่ทันเวลาโอ้ชิบหายแล้วทำไม่ทันเวลาลูกค้าถีบโอ้โห ปูทำไมใจร้ายใจดำกันขนาดนี้เนี่ยทำไมต้องทำหมอขนาดนี้ด้วย เรามาอัปเกรดกันดีกว่านะคะ เราจะได้ทำให้ทันนี่ปึ๊บปึ๊บอัปเกรดไปเลยค่ะ เรามาเริ่มกันใหม่ เราจะต้องรีบ เฮ้ย เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ แต่เย็นๆก่อนนะคะ ลูกค้ากำลังทำให้อยู่ค่ะ อย่าเพิ่ง oh my god โอ้โหลอยไปเย็นโน่นเนี่ย โอ้โหตึมเฮือโอ้โหทำไมคนไข้โหดกับผมขนาดนี้ โอ้โห ยังโดนถังน้ำมันทับอีก เรามาอัปเกรดตังค์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรก โอเค วันนี้เราจะยอมยอมโดนถีบอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราจะได้เก็บตังค์ เราจะได้เก็บตังค์ไปอัปเกรด โอ้ไม่ เรากำลังจะโดนถีบอีกแล้ว โอ้โห สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้โห เอ้ยเฮ้ยหัวกระแทกเสาเจ็บจริง ๆ มาเรามาอัปเกรดกันนะคะ อัปเกรดเวลานะคะ แล้วก็อัปเกรดฝีมือ เราจะต้องรีบปุ๊บ โอเค หลุดแล้วสองอันโอ้ยรีบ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 โอ้ไปก่อนโอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโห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 โอ้โห อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น โอ้โห โดนถีบตึก โอ้โห โดนคนด้วย น้ำพุ โอ้โห ลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำแหวกว่ะเหล็กยังติดขาอยู่เลย อีกนิดเดียวก็ให้ก็ไม่ได้ โอ้โห นี่มารอบนี้พี่จะไม่พลาดนะคะ มาเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะฮะปึ๊บนี่ปึ๊บโอ้โหหลุดดิโอ้โหหลุดที่สองอันไวมากแม่ โอ้โห เรียบร้อย เย่ภารกิจสำเร็จเราไม่โดนถีบแล้วขอบคุณมากนะคะคุณหมอ ตอนนี้ปากฉันหอมหวานมาก พร้อมจะไปจูบกับแฟนฉันแล้ว คุณพี่ครับช่วยลบรอยสักให้ผมหน่อย ตอนนี้รอยสักของผมน่ะมันเป็นอุปสรรคชีวิตผมมาก ผมไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลย โอเคได้พี่เดี๋ยวผมจะทำการลบรอยสักให้พี่นะครับ ขออย่างเดียวอย่าถีบหน้าผมก็พอ อ้าวชิบหายแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้โหรถชนเออเออโอ้โหชนสองคันซ้อน อืมไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วพี่ มาเรามาอัปเกรดตังค์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่ เราจะได้เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ อ่ะ เราจะโดนถีบอีกรอบหนึ่งเพื่อเก็บตังค์มาอัปเกรด โอ้โห เดี๋ยว ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะยังไงก็โดนถีบอยู่แล้ว เออโอ้โห โดนรถ โอ้โห หนักมากอันนี้ โอ้โห ถนนติดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ รถเต็มเลย มาอัปเกรดมือนะคะ แล้วก็อัพโอ้โหอัปเกรดได้แค่อย่างเดียวเองเหรอเนี่ย ชีวิตแค่โดนทำร้าย โอ้ย จะโดนถีบอีกไหมเนี่ย น่าจะโดนนะ โอ้โห โอ้โห พี่ใจเย็นๆก็ได้ โอ้ตึกเออ เฮ้ย มีหมูตกลงมาด้วย หมูที่ไหนละคนนี่บ้า โอ้โห เจ็บ มาอัปเกรดเวลานะคะ อัปเกรดมือ โอ้โห อัปเกรดได้แค่สองรอบมา เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เราจะไม่โดนถีบ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มันเกิดบั๊กขึ้น เกิดบั๊กขึ้น โอ้ my god โดนถีบอีกแล้ว โอ้โห ไปเลยจ้าตูมตึกเออโอ้โห สะโพกหักแล้วบ้างเนี่ยโอ้จุกจริงๆ โอ้โหโดนทับ <laughs> เดี๋ยวรถชนซ้ำเมื่อกี้พี่ได้ไปฟาร์มเงินมาสักแป๊บหนึ่งนะคะถ้าไม่ฟาร์มนี่คงไม่รอดนะคะนี่อัพเวลาอัพมือไปเลยนะจ๊ะโอ้โหอัพได้แค่รอบเดียวเหรอเนี่ยโอ้อัพไปเรื่อยๆเลยนี่ตังเยอะจ้าตังเยอะรอบนี้พี่จะไม่โดนถีบนะคะอัพตังไปด้วยโอ้ลบโลมาไปแล้วเฮ้ยข้างบนข้างบนรูปหัวใจโอ้ไม่ก็อย่าบอกนะโอ้โห ยังไม่รอดโอ้โหรอบนี้กระเด็นไปมากโอ้โห โอ้ลงน้ำไปเลยจ้าเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ <laughs> พี่เบิ้มกินน้ำเย็นๆก่อนไหมจะได้ใจเย็นๆ <laughs> จะเพิ่งกระทืบผมเลยนะขอร้องนี่โอ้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 ยเดี๋ยวโอ้ปุ๊บปุ๊บโอ้เดี๋ยวโอ้โหสำเร็จเสร็จสิ้นรอบนี้ผมไม่โดนกระทืบแล้ว ขอบใจนายมากนะว่าไอ้เบิ้มที่ลบรอยสักให้ผมนะเออหือลบรอยสักบ้าอะไรทำไมรอยสักพี่ยังเต็มตัวอยู่ <laughs> แล้วทำงานที่ไหนเขาจะรับเนี่ยโอ้โหดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะเราจะต้องมาเป็นหมอทำไมกูเป็นหลายอาชีพจังวะนี่เอาติดตรงนี้ปึ๊บแต่ก่อนนะติดไม่โดนติดไม่โดนปึ๊บอ่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อต้องกดค้างโอเคโอเคโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> วิญญาณกระทืบโอ้โหโดนรถชนซ้ำหนักกว่าเดิม <laughs> ที่สำคัญวิญญาณกระทืบโอ้โหวิญญาณออกมาจากร่างเลยอะ รอบนี้นะคะเราเล่นกับวิญญาณแล้วรอบนี้โอ้ my god ไม่ใช่เล่นกับคนแล้วน่ากลัวกว่าเดิมอีกมาเราจะต้องช่วยคนไข้ให้ได้นะคะกดค้างปึ๊บอ่าเมื่อกี้เราพลาดไปเราไม่ได้กดค้างปึ๊บอ่ารู้เรื่องโอ้ my god ไม่ทัน <laughs> โอ้โหใจเย็นๆก่อนนะพี่ตายไปแล้วก็ปองๆบ้างเถอะมากระทืบผมอีกโอ้โหใจร้ายกันจังอะ แล้วรถรถทับขนาดนี้ <laughs> รอบนี้นะคะพี่จะไม่ยอมให้คนไข้เอ้ยไม่ใช่สิวิญญาณกระทืบพี่ให้ได้นะคะพี่จะไม่ยอมเด็ดขาดนี่อัปเกรดไปเลยจ้านี่มีเงินจ้ามีเงินเยอะจ้านี่มา มารอบนี้โอ้โหมีแตงด้วยเราใช้แตงนะคะโอ้โหแปลกใหม่แปลกสับโอ้โหนี่เราจะต้องรีบนะคะเราจะไม่โดนคนเอ้ยเราจะไม่โดนวิญญาณกระทืบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันโอ้โหไม่ทันนี่ขนาดอัปเกรดขนาดนี้นะยังไม่ทันเลยโอ้โหโอ้โห ชีวิตของคุณหมอมันน่าสงสารนะทำไมไม่มีใครสงสารผมเลยนะครับเนี่ยโอ้โห มาจังหวะนี้โอ้โหเราเล่นกับวิญญาณอยู่วิญญาณมันโหดร้ายวิญญาณมันโหดร้ายโอ้โหรีบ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 ครับจังหวะนี้โอ้ปุ๊บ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 โอ้ยนิดเดียวปึ๊บโอ้โหโอ้โหรอบนี้ไม่โดนกระทืบโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะขอบคุณวิญญาณมากที่ไม่กระทืบผมนะครับเฮ้ยต่อไปอะไรโอ้โห บีบสิวนะคะมีมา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 ปึ๊บ สิวสิวแตกอย่าบอกนะถ้าบีบสิวไม่ทันโดนกระทืบโอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดยอดรอบนี้สนุกนะคะโดนเป็นการโดนถีบที่สนุกโอ้ไม่สนุกแล้วสิ <laughs> อะไรของเกมนี้มันวะเนี่ยโอ้โห โคตรฮาเลยอะอ่ะอัปเกรดนะคะโอ้โหอัปเกรดได้แค่อันเดียว <laughs> เราจะมาบีบสิวกันฮึบแตกหนึ่งโอ้โหสิวบาดมากอันนี้โอ้โหเดี๋ยวไม่ทันละ <laughs> โอ้โห โอ้ใจเย็นนะครับโอ้ใจเย็นค่ะโอ้โห รื่นถีบกันไม่ใยดีเลยนะคะทำไมคนไข้ถีบแบบว่าไม่ใยดีเลยล่ะคะฉันเป็นคุณหมอบีบสิวนะคะ คุณจะถีบฉันเลยโอ้โหสไลเดอร์ไปละจ้านี่เป็นยังไงล่ะทำงานอยู่ก็สามารถแอบมาเล่นสไลเดอร์ได้นะคะ <laughs> โอ้โหตกรางไปแล้วจ้าตุ๊บเออ <laughs> พาฉันไปหาหมอหน่อยหลังจากที่ฉันได้แอบไปขายขนมครกเพื่อเก็บตังค์มาอัปเกรดอุปกรณ์ทั้งหลายฉันจะได้ไม่ต้องโดนถีบอีกโอ้ my god ฉันนี่ลงทุนมากๆเลยนะเนี่ยโอเคอัปเกรดหมดละตังค์เหลือสามพันกว่าอัปเกรดตังค์ไปเลยนะคะมาแล้วก็มีก้ามปูด้วยนี่จะหนีบจมูกให้เป็นแผลเลยชอบถีบฉันดีนักนี่อ่ะรีบบีบสิวนะคะนี่ปึ๊บอืมปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหเวลาเดินไปไวมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอีกสองอันสามอันเท่านั้นเองไม่รอดโอ้โห ลาก่อนคุณผู้ชมโอ้โหตกลงมาตึกเออ ตกมาใต้ถุนบ้านใครก็ไม่รู้เจ็บจริงๆเลยนะนี่ขนาดฉันแอบไปทำงานเสริมมานั้นเนี่ยยังโดนเลยอะเอาใหม่นะคะนี่ตั้งสติก่อนแต่เย็นๆนะพี่นะปึ๊บอืมมาอืมบีบปึ๊บเออโอเคข้างล่างก่อนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกินเวลาไปแล้วบีบสิวไม่โดนด้วยโอ้โหไม่ทันแล้วมั้งตึกโอ้โห ทำไมจะต้องทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ด้วย เอ้ยร้องไห้แป๊บโอ้โหปึ๊บพลังไวแสงปึ๊บนี่ได้โปรดมอบพลังพระเจ้าให้ฉันด้วยโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันพลาดตรงนี้มันพลาดตรงเนี้ยปึ๊บโอเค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 โอ้โหอีกนิดเดียวโอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นก็กูก็จะรอดแล้วว่ะพี่มั่นใจมากนะคะว่ารอบนี้พี่จะต้องรอดนี่เราห้ามพลาดไอ้ตรงชั้นล่างเนี่ยเออมันเสียเวลาตรงอันล่างเนี่ยดูดิมันไม่โดนมันไม่โดนปึ๊บโอเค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 โอ้โหรอดแล้วดีใจมากเลยโอ้ย โอ้โหรอดดี <laughs> สยองกว่าเดิมนะคะเราจะต้องมาเป็นคุณหมอนี่ตัดอันนี้ปึ๊บนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนมีหนูอยู่ในปอดมีระเบิดด้วย <laughs> โอ้โห โอ้โหคนไข้คนนี้เขาไปทำอะไรมาวะเนี่ย <laughs> ตกลงในหลุมฝังกูเลยก็ได้นะฝังเลยเอาละนะคะหลังจากที่พี่ไปรับจ็อบพิเศษมานะคะเป็นคนเข็นรถ <laughs> ก็มีตังค์มาอัปเกรดแล้วนะคะนี่มาเราจะไม่โดนกระทืบอีกแล้ว ในรอบนี้นะคะพี่ก็ได้ใช้ส้อมเนี่ยมารักษาคนไข้นะคะ <laughs> โคตรแปลกใหม่โคตรเกรียนนะคะบอกไว้เลยนี่ปึ๊บอ่าฮะโอเคปึ๊บระเบิดลงไปแล้วปึ๊บโอเค เป็ดไปแล้วอีกอันเดียวใช่ไหมโอ้โหมีดาวกระจายโอ้โหยังไม่รอดโอ้โห my god นี่ขนาดไปหาตังค์มาอัปเกรดนะชีวิตยังไม่รอดเลย มันน่าน้อยใจในโชคชะตาจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมทำไมเราจะต้องโดนถีบด้วยไม่เข้าใจเฮ้ยเรารักษาคนไข้คนไข้ไม่รักเราเลยโอ้โหมีรถด้วยมีรถด้วยเดี๋ยวก่อนนะมีรถด้วย รถเข้าไปในร่างกายมึงได้ยังไงวะ โอ้ยปวดหัวกับเกมนี้ว่ะเอาละคะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ